สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า วันนี้ มาดู Vigo รุ่นอะไรเนี่ย รุ่นก่อนแชมป์เนาะ เนี่ยรุ่นก่อนแชมป์ Air 4 จะเป็นแค่ นี่ไง เป็น Air Temp เฉยๆก็เนี่ยสายแค่2เส้นเนี่ย Air Temp ไม่มีอะไร คันนี้คือ พี่อุ้ย บอกว่าตอนเช้าวิ่งมา โอ้โหกำตัวนี้ร้อนจีเลย แต่กำท่อล่าง ท่อล่างเนี่ย เย็นเจี๊ยบอยู่ไหนนะท่อล่างหาไม่เจอ อยู่นะ ทางซ้ายมือนั่นแหละตอนนี้นะ เย็นยันไข่อะท่อล่างอะ ก็ ถ้างั้นเนี่ยคือ ถ้าเขาว่า หนึ่ง หม้อน้ำอาจจะตัน แต่ดูสีน้ำยา ดูคราบเกอะมันก็ยังดูดีอยู่ สีชมพูเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย ก็สงสัยเป็น step ที่2เพราะว่าดูเหมือนจะดีฉะนั้นสงสัย step ที่1คือ วาล์วน้ำอีกแล้วปัญหาโลกแตกปัญหาบ้าบอคอแตกของปัญหาแรกของลดความร้อนนี่ไง Vigo จะอยู่ ทางน้ำวนเข้า แต่ D-Max จะอยู่ทางน้ำออก วาล์วน้ำ D-Max อยู่ฝั่งนู้นนะ Vigo อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งท่อไอเสีย D-Max อยู่ฝั่งท่อไอดี วาล์วน้ำอยู่ไหนก็ตรงไหนที่คอมันแบบเหมือนคอเป็ดคอห่านนั่นแหละตัวนั้นแหละ นี่น็อตเบอร์12ตัวตัวหนึ่ง ตัวที่2อยู่ข้างล่างนี่เนี่ยมีแค่2ตัวเอง ประแจแหวน คลายออกมาแล้วเคาะป๊อกป๊อกป๊อก ก็แง้มนิดหน่อยก็เปลี่ยนได้เลย แต่วาล์วน้ำต้องตรงรุ่นนะ ถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ยเดี๋ยวงานเข้าอีก เป็นไปได้วาล์วน้ำแท้แสนโล confirm หมดยังพี่อุ้ย เราเล่นรถเก่าอันนี้แหละไม่อันนี้รถป้ายแดงแต่มันเก่าแล้วก็กลายเป็นรถเก่าไง <laughs> นี่เช็คว่า ดีเซลเราเนี่ยปั๊มรั่วอะไรรั่วหรือเปล่าเขาบอกว่ากดแล้วครั้งที่4มันจะไม่ลงนะ1 2 3 4ประมาณ4ครั้งนั่นแหละมันจะไม่ลงแล้วจริงๆมันอย่างนี้จริงๆดีเซลเหรอนี่ไงก็
จริงๆว่าไหม
ปัญหาบ้าบอคอแตกนะที่บอกว่า ไอ้ไก่ย่าง คือไก่ย่างเนี่ยยังรับได้นะแต่ถ้า มีเศษน้ำมันเครื่องปุ๊บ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 
ตาดูไหมตาดูเป็นควันไหมตาดูควันไหม
ดูควันนี้หน่อยมา นี่เห็นไหมเจ้าของเขาอยากดูควันพูดถึงไก่ย่างมาถึงเลย ดูตอนสตาร์ทด้วยดีกว่า เช็คเกียร์ก่อนนะ <laughs> อันนี้ Vigo ในเครื่องเย็นๆโอ้ไม่เจอไก่ย่างสักตัวเลย ไก่ย่างก็ไม่เจออ่ะจับมัดวัด ไก่ย่างไม่เจอไม่พอ โอ้โห ฟิตมากเลยอ่ะ เงียบ เครื่องยนต์ เสียงเดียวกัน อัตราการสั่นตัวเนี้ย มันสั่นความถี่เดียว เพราะว่าขึ้นความถี่เดียว จะบอกว่าเครื่องเนี้ยฟิตมาไง มันก็เลยฟิต <laughs> ฟิตมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยฟิตมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ตอนเย็นนะตอนร้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งตอนร้อนก็มีไอ้นี่แหละน้ำมันเครื่องอ่ะมันก็มีไอของมันแหละ ไอความร้อนน้ำมันเครื่อง แค่มันไม่สาด โอ้น้ำมันเครื่องฟิตเครื่องมาใหม่เนี่ยใช้ไม่ถึงเดือนเนี่ยมองไม่เห็นระดับเลย คือมันใสอ่ะใสปิ้งอ่ะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด คันนี้ ซีลปั๊มแตก ทำให้น้ำมันเครื่องไหลทำให้โซล่าไหลลงน้ำมันเครื่อง แล้วทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยกลายเป็นไม่เป็นน้ำมันเครื่องไม่มีความหล่อลื่น วิ่งเข้าเทอร์โบ ทำให้เทอร์โบพังอีก เสียสองเด้ง แต่ซีลปั๊มแตกเนี่ยคือ ต้นเหตุแต่ไปเสียอีกเทอร์โบ ไม่พอ โดนผ่าเครื่องซะงั้น ที่ผ่าเครื่องเพราะว่าคนอู่แรกวิเคราะห์ผิด ไปเปิดฝา แต่ที่จริงคือซีลปั๊มแตก ซีลปั๊มแตกแล้วเทอร์โบเนี่ยมันหลวมแน่นอนเพราะว่า มันไม่มีความหล่อลื่นแต่งานเปิดฝาคืออู่แรกมันเปิดไว้แล้วพอดีพี่เขาไหวตัวทันเปลี่ยนอู่ปุ๊บงานจบเลยสวัสดีครับ